ทองสุขพลพงศ์นะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมอยู่ศาลพระยากตะศิลานะครับอยู่
อดีตประธานสภา อำเภอ ศิลาราชนะครับท่านให้เกียรติมาทุกปีนะครับ
บึงคงโคกนะครับพี่น้องครับ
ท่านต่อไปท่านทองเย็นบริบาลนะครับท่านเป็นรองประธานสภา
บึงคงโคกบ้านหลุบโมกนะครับ ซึ่งมื้อนี้
คุณธรรมอำเภอราศีไสยนะครับท่านเป็นตัวแทนของท่านครูพระมหาวิทยาลัย
เพิ่นมีพิธีการบวงสรวง พญากตะศิลานะครับพี่น้องครับ
นะครับ
ซึ่งบวงสรวงผ่านไปแล้วนะครับ
ท่าน
ผมมาบ่ทันนะครับ
ผู้อำนวยการ
แต่ผมก็สิให้ชมบรรยากาศนะครับเป็นงานบวงสรวง
โรงเรียนเมืองคง นะครับผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษด้วย
พญากตะศิลานะครับที่บ้านหลุบโมกนะครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยานะครับ
บ้านหลุบโมก ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ
คงจิตสมุทร นะครับครับขอบคุณขอโทษนะครับขอโทษนะครับ กตศิลานะครับ
พิธีเพิ่นก็เสร็จไปแล้วนะครับ เหลือถวาย
คุณแม่รัตนาพรนะครับท่านหนึ่งท่านให้เกียรติมาร่วมทุกปีนะครับพลพงศ์
ภัตตาหารและก็การแสดงของน้องๆโรงเรียนราศีสไลนะครับเดี๋ยว เรามาชมบรรยากาศกันนะครับพี่น้องครับ
นิตยาพรนวลพงศ์นะครับขอบพระคุณนะครับที่ได้มานะครับในวันนี้
มื้อนี้สิมีการ
นะฮะนี่คือแขกท่านผู้เกียรตินอกนั้นก็จะเป็นคณะผู้ใหญ่บ้านของตำบลเมืองคงนะครับ
แสดงด้วยครับจังหน่อย
ท่านกำนันท่าน กลับหรือยังนะครับก็มีท่านผู้ใหญ่ทองรักกูคำนะครับเจ้าของพื้นที่มีโรงทานมาด้วยนะวันนี้นะครับท่านกิตติกตศิลา ตะเลง เมืองคง ตะเลงเมืองคง ผู้ใหญ่บ้านหมู่6บ้านหลุมโมกนะครับท่านสมจิตอุไรโคตรประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคงนี่ก็คือตะเลงนะก็เดือตะเลงงาน <laughs> นะครับ ครับแล้วก็มีทางฝ่ายฝั่งนู้นก็จะมีสมาชิกสภามีท่านรองนิกูลอาจหารนะครับรอง
พิธีบวงสรวงรำลึกพญากตศิลา
ประธานสภานะครับอบต.เมืองคงนะครับ ท่านอำนวยคำแก้วสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคง นะฮะ <laughs> จำไม่ได้ ท่านสมาชิกอีกสองท่านนะครับ
พิธีแห่เรือเชิงสไนนะครับ
ดวงจันทร์แก้วสมบัติแล้วก็ท่าน วัชรีทงวัชรี
เดี๋ยวจะพาทุกท่าน
ที่กันก็บุตร
มาชม
ธรรมบุตรนะครับ
ศาลของพญากตศิลานะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับพิธีกรจำเป็นนะฮะผมไม่ค่อยได้เซฟชื่อคณะทีมงานนะท่านผู้ใหญ่บุญธรรมกตศิลานะครับทางผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะครับ
สาธุ
หลังๆมาทางโน้นก็ท่านผู้ใหญ่สุนันท์ กตศิลาผู้ใหญ่สุนันท์หาดสะอาดนะครับ
นี่คือศาลพระยากตศิลา
กูจะให้เลยชื่อหูบุย กูจะให้ชื่อหูบุย ก็ขอเชิญพี่น้องขยับเข้ามาที่นี่นะครับเดี๋ยวคุณพ่อวิทิตจะเข้าสู่พิธีการนะครับทางศาสนาก็ ขอแนะนำให้ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับได้ทราบทุกคนได้ทราบแขกผู้มีเกียรติของเรา
แต่ไปบอกว่าสวัสดีแซมไซไม่ใช่ จำไว้ชมะ นี่คืออาการชมะ พนมมือไหว้ ชมะ ชมะเพื่อสวัสดีครับคุณพ่อ หรือว่า ชมะแม่ สวัสดีครับคุณแม่ชมะครูสวัสดีครับคุณ นั่นนะ คารวะนั่นสูงขึ้นไปอีกขอนอบน้อมคารวะ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
เช่น
ที่
จะมะคารวะ สุมอมผู้องค์ ขอนอบน้อม คารวะหรือขอนอบน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป เป็นเดียอย่าลืมคำว่าสวัสดี ภาษาพื้นบ้านเรา 5-6 ประเทศเราพอรู้ เช่นภาษาจีนว่าไง ภาษาจีนทักทายยังไง ฮี่ห่าวไหม ฮี่ห่าวไหม นั่นละคำทักของเขาเราต้องรู้เรา เอาเชิญครับ ที่มาที่หลังนี่ผอ.จากไหน
ขอต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่ เขตพื้นที่การศึกษา2ใช่ไหมท่านเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขตสารคาม อ้าวเจอกันกับทางด้านท่านบุญมายางามแล้วนะฮะท่านก็มาจากสารคามเหมือนกันเชิญ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ก่อนเข้าพิธีขอ